ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาลงพื้นที่สอดส่องโครงการพร้อมแนะนำผู้รับผิดชอบตรวจสอบคุณภาพงานเพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณแผ่นดินที่เกิดความคุ้มค่าเกิดผลประโยชน์ระยะยาวระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาหรือกธจ.ยะลาโดยนายพิชัยพลเรืองตันทวัฒน์รองประธานกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาทำหน้าที่ประธานลงพื้นที่สอดส่องติดตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโครงการตามงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่ได้รับการจัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยครั้งนี้ได้เดินทางลงพื้นที่สอดส่องโครงการทั้งหมด สี่ โครงการในพื้นที่อำเภอเบตง อำเภอทานโตและอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาประกอบด้วยโครงการปรับปรุงส่วนประกอบระบบส่งน้ำเพื่อสนับสนุนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาโครงการปรับปรุงส่วนประกอบระบบส่งน้ำซึ่งมีโครงการย่อยสองกิจกรรมคือกิจกรรมปรับปรุงส่วนประกอบระบบส่งน้ำฝายบ้านไอสีแปตำบลแม่หวานอำเภอทานโตกิจกรรมปรับปรุงส่วนประกอบระบบส่งน้ำฝายบ้านต้นม่วงตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาและเดินทางติดตามการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติน้ำตกละอองรุ้งอุทยานแห่งชาติบางลางอำเภอทานโตจังหวัดยะลาโครงการซ่อมสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายทางยลสองหนึ่งห้าเจ็ดบ้านปิยมิตรบ้านอังหมอเหลาหมู่ที่สองตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงและโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายตันหยงกาเมงระยะสองยลถหกสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหมู่ที่สองตำบลไอเยอเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาทั้งนี้คณะกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาได้ให้คำปรึกษาข้อแนะนำในการปฏิบัติแก่ผู้รับผิดชอบโครงการเพื่อนำไปปรับปรุงเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างยั่งยืนเกิดความคุ้มค่าและประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช